เวลาถุงทองรู้สึกไม่ปลอดภัย ถุงทองก็จะม้วนตัวนะครับ ถุงทองเปิดหน้าให้ป้าดูหน่อยลูก เปิดหน้าให้ป๊าป๊าดูหน่อยเร็ว ไหนนะ ถุงทองเปิดหน้าให้ป้าดูหน่อยแล้วลูกแล้ว เปิดหน้าแล้วแล้วแล้วไม่มีใครทำอะไรถุงทองหรอกลูก ไหนแล้ว ไหนป้าดูหน้าเลยเร็ว ไหนหน้าถุงทองอะ อย่าม้วนเป็นลูกบอลอย่างนี้นะลูก ไหนดู ถุงทองครับ ถุงทองเปิดหน้าหน่อยเร็ว ป้าแล้วป้าป้าพาไปกินหนอนแล้ว ไหนเนาะ ถุงทอง ไหนลูกมา ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว มา ออกมาแล้ว มา ออกมา ออกมา โอ้ยเนาะ ลูก มา เอ้า ถุงทองจะนั่งไม่ไหวแล้ว โอ้ย ถุงทองเอ้ย ไอ้ถุงทองจอมตุ้ยนุ้ย ออกมาแล้วลูก แล้ว หลับแล้วมั้งน่ะ นั่งหลับแล้วลูก อ้าว อายเข้าบ้านเลย ไม่ยอมโผล่มาแล้ว โผล่มาแล้ว ถุงทอง อย่าบอกนะว่าหลับแล้ว เรียกไม่ยอมออกมาเลย อืม หลับแล้วลูก ออกมาแล้วลูกแล้ว อ้าว ตกใจอีกแล้ว ติดฝาอีกแล้ว ใครทำถุงทองวะ มาลูกมา ออกมาแล้วมา ออกมาหาป้าแล้วลูกมา เร็ว เรียกไม่ออกอีกแล้ว มาเร็ว ถุงทองหลับอีกแล้ว ถุงทองจะนั่งหลับแบบนี้ไม่ได้นะ ตื่นมาเร็วๆ มาเล่นกันก่อน หลับแล้วจ้า โอเค ไม่กวนละให้นั่งหลับอยู่นั่นแหละ